วันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้ที่ให้บริการทางด้านเรื่องเว็บไซต์นะฮะ E-Commerce แบบครบวงจร ช่วยให้ผู้ประกอบการ SME สามารถขายสินค้าแบบออนไลน์ได้นะฮะแล้วที่สำคัญไม่ต้องมีความรู้ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตให้ปวดหัววุ่นวาย เน้นไปที่ขายสินค้าอย่างเดียวเลยนะฮะแล้วก็ขายสินค้าแบบออนไลน์ 24 ชั่วโมง มีผู้ประสบความสำเร็จมาแล้ว วันนี้จะมาพูดคุยให้ท่านฟัง เจ้านี้เขาเคยมาออกรายการของเราแล้วนะครับ feedback ดีมาก แล้ววันนี้ไม่ได้มาคนเดียว มาพร้อมกับคู่ค้าหรือพันธมิตรที่ใช้บริการทางด้าน E-Commerce นะฮะพบกับผู้บริหารของ TARAD.com นะครับคุณภาวุฒิ พงศ์วิทยาพานุมาพร้อมกับพันธมิตรหรือคู่ค้าที่รู้จักกันในนามเว็บไซต์ว่า MunkongGadget นะฮะเจ้าของเว็บไซต์ www.munkonggadget.com นะครับคุณมั่นคงนั่นเองสวัสดีครับคุณมั่นคงภาวุฒิสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
เป็นไงบ้างครับภาวุฒิสบายดี
ครับผมสวัสดีครับ
นะฮะ
ครับ
เว็บไซต์เขานี่โอ้โหคนมาดูกันมากมายและที่สำคัญเป็นตลาดนัดคล้ายๆกับ JJ
ใช่ครับ
จตุจักรย่อยๆเลย
ครับ
แล้วเปิดขายกันไม่เฉพาะในประเทศไทยทั่วโลก 24 ชั่วโมงนะฮะตอนนี้เศรษฐกิจเป็นไงบ้าง
ครับ ครับผม ตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่แย่มากอย่างทุกคนแล้วโดยรวมแย่น้ำมันแพงขึ้นทุกวันเลยนะครับทุกคนว่าทำยังไงดีอยากจะลดรายจ่ายแต่เพิ่มรายได้อันนี้หลายๆคนก็บอกว่า
โดยรวมนะ ครับ
E-Commerce เข้ามาช่วยได้นะครับบางคนขายของอยู่ในจังหวัดตัวเองขายเฉพาะในอำเภอตัวเองยอดขายเท่าเดิมแต่การที่จะเปิดเว็บไซต์เนี่ยมันสามารถเพิ่มยอดขายให้กับคนทั่วประเทศหรือทั่วโลกได้เลยฉะนั้นนี่คือจุดหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ด้านเศรษฐกิจได้แล้วก็มีคนทำสำเร็จแล้วด้วยเช่นกันครับผม
ครับ อืม อืม วันนี้คุณภาวุฒิไม่ได้มาคนเดียวพาคุณมั่นคงมาด้วย
ครับ
นะฮะคุณมั่นคงนี่ก็เป็นลูกค้าที่มาเปิด
อ่า
ขายของในตลาด .com
ใช่แล้วครับ
นะฮะมารู้จักตลาด .com ได้ไงครับ
มารู้จักคนที่เล่นเน็ตอินเทอร์เน็ตทุกคนต้องรู้จัก คือใครจะใช้เนี่ยตลาด
อ๋อ
.com เนี่ยจะเจอจาก Google ก่อน ใครจะปล่อยสินค้ามือสองขายสินค้ามือสองจะต้องเจอตลาดก่อน
อ๋อ อ๋อ
คือเว็บไซต์ของคุณพานุนี่คือดักไว้หมด
คุณมั่นคงเนี่ยทำธุรกิจอะไรมาก่อน
ครับ ผมทำธุรกิจสิ่งพิมพ์
อืม
แล้วก็ธุรกิจร้านอาหาร
อืม
ทีนี้ด้วยความที่ว่าทำงานสิ่งพิมพ์เนี่ยมันต้องอยู่กับหน้าคอมพิวเตอร์
ใช่
เป็นหลักอยู่แล้ว ก็เลยเอ๊ะนึกสนุกทำยังไงถึงจะได้เงินมากกว่านั้น
อู้
คิดเล่นๆ
ครับ
ก็เลย ไหนลองสั่งสินค้ามาขายสิอะไรอย่างนี้ลองดูว่าเป็นยังไงสินค้าจากข้างต่างประเทศ
ครับ
ก็สั่งมาสักชิ้นสองชิ้น
อะไรครับที่มาขาย
headphone
อ๋อหูฟังเนี่ยนะฮะ
เป็นหูฟังเล็กๆเนี่ยครับอันนึงไม่กี่ร้อยบาทนี่แหละ
อ๋อ โอ้
แล้วก็สั่งมาเนี่ยทีนี้เราเอ๊ะเราจะขายจากตรงไหน
ขายยังไง
มันจะไปขายใครเราจะไปยื
หน้าร้านสต็อกของ
นไปปูผ้าขายตามสนามหลวงมันก็คงไม่ได้ ผมก็เอ๊ะ ก็ลองดูมันก็มีเข้าไป search ดู ปรากฏว่าจะมีที่ไทยทูแฮนเนี่ยจะเป็นแหล่งเดียวที่ประกาศได้โดยที่ว่าไม่มีค่าใช้จ่าย
ตลาด .com
ก็เลยเข้าไป วางสินค้าแล้วก็โพสต์ลงไปถึงปุ๊บว่าสินค้าตัวนั้นตัวนี้นะ ติดต่อที่ผมที่เบอร์นั้นเบอร์นี้ feedback กลับมาทันทีเร็วมาก ก็เลยเอ๊ะทำไปมาก็ เข้าไปเป็นลูกค้าคุณพานุ
อ๋อ
พาวุฒิด้วยการเปิด เว็บไซต์ซะเลยใน
เป็นร้าน
ฮะ
ตลาด
ค้าเลยครับ
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงครับธุรกิจขาย headphone
ต้องยอมรับว่าดีขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
ดีวันดีคืน
อืม
แต่ต้องมีอยู่อย่างหนึ่งต้องบอกว่าการที่จะทำไอ้ธุรกิจไอ้ตรงนี้เนี่ย TARAD.com เนี่ยคือคนที่ทำเนี่ยที่ผมแนะนำเนี่ยต้องอยู่กับมันพอสมควรคือหมายความว่าเราต้องสังเกตว่ามีลูกค้าเนี่ยมาถามมาตอบมาถามหาสินค้าไหมซึ่งคนที่จะเล่นกับสินค้าออนไลน์เนี่ยจะต้องเร็วเขาถามเมื่อวาน
อืม อ๋อ อืม
ถ้าคืนนี้ตอบได้ต้องดีต้องรีบตอบแต่ไม่ใช่ว่าถามวันนี้ปุ๊บไปอีก3วันตอบ
อ่า อ๋อ
เลิก
คือในเว็บไซต์เรามีระบบที่ให้คนสามารถพูดคุยโต้ตอบ
อืม
ใช่ใช่
กันได้เลยจากทั่วโลกเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับครับผม
อ๋อครับครับ ตรงนี้แนะนำหน่อยสำหรับสิ่งที่จะมาเอื้อผู้ประกอบการ
ครับ
SME ซึ่งหลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
อินเทอร์เน็ตนี่เขา
ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเขาจะมุ่งเน้นสมาธิมุ่งไปอยู่ที่ขายสินค้าแต่ผมโอ้ยอินเทอร์เน็ตมันเป็นเรื่องเสียเวลาเป็นเรื่องต้องมาศึกษา
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
แนะนำหน่อยภาวุธ
คือเนื่องจากสิ่งที่เราทำปัจจุบันเนี่ยนะครับเราไม่ได้บอกว่ามีเว็บไซต์ให้เรามีเว็บไซต์ให้อยู่แล้วแต่จริงๆเรามีความรู้ให้ด้วยเรามีหนังสือเนี่ยฮะเรามีหนังสือสอนนะครับขายตามร้านหนังสือทั่วประเทศเลยนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็เรามีสัมมนานะครับที่จะสอนให้คุณทำเป็นนะครับถ้าเกิดไม่เป็นจริงเรามีทีมทำให้เลย
อืม อืม โอ้
คุณที่เหลือคือคุณก็คอยบริหารเว็บซึ่งง่ายมากแค่ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นนะครับฉะนั้นคือจุดหนึ่งที่คือเราทำให้ทุกอย่างเลย
ครับ
นะครับเหลืออย่างเดียวคือแค่อยากทำหรือเปล่าแค่นั้นแหละถ้าอยากทำแค่ก็บอกเราแค่นั้นแหละแต่ละคนบอกโอ้ยดูอยากทำอยากทำวันนี้แต่ไม่ได้ลงมือสักทีนะครับฉะนั้นสิ่งที่ยากสุดคือลงมือทำเพราะทุกอย่าง
อ๋อ ยากที่สุดลงมือ
ใช่ครับทุกอย่างเนี่ยมีคนทำทั้งหมดเรียบร้อยแล้วแค่บอกว่าทำจบที่เหลือปล่อยเป็นหน้าที่เราทำหมดเลย
อ่า
ที่เหลือคือรอรายได้รอลูกค้าไปซื้อสินค้าคุณเลยครับแค่นั้นแหละครับ
ครับนะฮะ
ครับ
เราไม่ได้จำกัดเฉพาะสินค้าที่จับต้องได้นะฮะบริการก็ได้นะฮะ
ครับได้ครับ
ใช่
ทุกอย่างที่ท่านคิดว่าสามารถที่จะประกอบเป็นอาชีพเป็นธุรกิจไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการ สามารถที่จะนำมา display ออนไลน์
ครับ
กับทาง E-Commerce ได้เลยเบอร์ติดต่อและเว็บไซต์ที่ต้องเข้าไป
ครับผม เบอร์โทรนะครับ02ครับ298 0999นะครับย้ำนะครับ02 298 0999นะครับส่วนเว็บไซต์ก็ www นะครับ taraddotcom tarad.com ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งภาวุธนะฮะผู้บริหารจากตลาด .com แล้วก็คุณมั่นคงมิสเตอร์มั่นคงแกเจ็ตเป็นอย่างสูงขอบคุณ
ครับผม
ครับ
มากครับ
ขอบคุณมากครับ
ผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
SME ชี้ช่องรวย